Yo ฟังเรื่องเด็กน้อยจากหมู่บ้านเล็กแค่มีลูกบาศก์กับความฝันที่เด็ด ไม่มีใครเชื่อ แต่เขาไม่แคร์ที่จะได้เห็นว่าเขาไปถึงไหนเด็กตัวเล็กๆอยู่ในเมืองไกล แต่ใจเขาใหญ่กว่าภูเขาใดๆสนามมีแต่ดินหัวเก่าๆไป แต่เขาไม่สนโยนลูกขึ้นไปทุกเช้าทุกค่ำฝึกซ้อมไม่หยุดเมื่อจับลูกบาศก์แล้ว cross แล้ว shoot เขาเห็นตัวเองอยู่บนเวที ได้ยินเสียงเฮจากทุกคนที่นี่ No matter where I'm from, I'ma rise up. Never gonna stop till I light up. โลกจะรู้จักชื่อฉันแน่ จากเด็กบ้านนาสู่ตำนานที่แท้ To the top, yeah, never stop. ลูกบาศก์ในมือมันพาฉันไปไกล แม้ไม่มีใครเชื่อว่าฉันทำได้ แต่ฉันยังฝันและฉันจะไปซึ่งคนดูถูกมันก้องในหู แต่เขาไม่สนใส่หูฟังดู beat ดังขึ้นเท้ากระทบพื้น dribble และเลี่ยงเหมือนพายุหมุน Crossover step back สไตล์โคตร fresh fade away shot ลงหัวไปเนียนเนียนทุกวันทุกคืนแค่ฝันไม่พอ เขาต้องลงมือไม่มีข้ออ้าง They don't know where I'm from, but I know where I belong. ไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันต้องจริง ได้เห็นฉันแน่บนจอทุก screen. From the to the top, yeah, never stop. ลูกบาศก์ในมือมันพาฉันไปไกล แม้ไม่มีใครเชื่อว่าฉันทำได้ แต่ฉันยังฝันและฉันจะไป From the village to the top, yeah, never stop. ลูกบาศก์ในมือมันพาฉันไปไกล แม้ไม่มีใครเชื่อว่าฉันทำได้ แต่ฉันยังฝันและฉันจะไป เสียงคนดูถูกมันก้องในหัว แต่เขาไม่สนใส่หูฟังดู beat ดังขึ้นเท้ากระทบพื้น dribble และเลี่ยงเหมือนพายุหมุน Cross over step back สายโคตร fresh fade away shot ลงหัวไปเนียนเนียนทุกวันทุกคืนแค่ฝันไม่พอ เขาต้องลงมือไม่มีข้ออ้าง They don't know where I'm from, but I know where I belong. ไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันต้องจริง ได้เห็นฉันแน่บนจอทุก screen. From the to the top, yeah, never stop. ลูกบาศก์ในมือมันพาฉันไปไกล แม้ไม่มีใครเชื่อว่าฉันทำได้ แต่ฉันยังฝันและฉันจะไป From the village to the top, yeah, never stop. ลูกบาศก์ในมือมันพาฉันไปไกล แม้ไม่มีใครเชื่อว่าฉันทำได้ แต่ฉันยังฝันและฉันจะไปจากหมู่บ้านเล็กสู่เวทีใหญ่ จากสนามลูกรังสู่ NBA เด็กน้อยเมื่อวานกลายเป็นตำนาน เพราะเขาไม่หยุดวิ่งและไม่หยุดฝัน จากหมู่บ้านเล็กสู่เวทีใหญ่ จากสนามลูกรังสู่ NBA เด็กน้อยเมื่อวานกลายเป็นตำนาน เพราะเขาไม่หยุดวิ่ง และไม่หยุดฝัน